บ้านเมืองคือสมบัติร่วมของประชาชนทุกคนไม่ใช่ของผู้ใดผู้หนึ่ง การที่ใครสักคนมีอำนาจหน้าที่ในการดูแลบ้านเมือง ย่อมถือว่าผู้นั้นได้รับความไว้วางใจจากประชาชน และมีหน้าที่ต้องอุทิศตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวม หากบุคคลนั้นกลับหาประโยชน์เข้าสู่ตนเองและพรรคพวก ด้วยการเบียดบังงบประมาณ คดโกงโครงการราชการ รับสินบน หรือแสวงหาทรัพย์โดยมิชอบ ในนามประเทศชาติแล้วไซ ย่อมถือว่าเป็นการกระทำที่ทรยศต่อความไว้วางใจของประชาชน และทรยศต่อคุณธรรมของผู้ปกครองโดยสิ้นเชิง ความผิดของผู้โกงกินบ้านเมืองนั้นมิได้จำกัดเพียงแค่ในทางโลก หากแต่เป็นกรรมหนักในทางธรรม เป็นการกระทำที่ผิดศีล ผิดธรรม ผิดต่อประชาชนและผิดต่อแผ่นดินอย่างมหันต์ เมื่อพิจารณาตามหลักพระพุทธศาสนา การโกงกินบ้านเมือง คือการลักทรัพย์ชนิดหนึ่งที่ร้ายแรงกว่าการลักของของผู้อื่นทั่วไป เพราะทรัพย์ที่ถูกโกงไปนั้นไม่ใช่เพียงของคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นทรัพย์ของสาธารณะ เป็นของประชาชนทั้งประเทศ ผู้ที่กระทำการเช่นนี้ ย่อมผิดศีลข้อ 2 ซึ่งเป็นศีลพื้นฐานของความเป็นมนุษย์โดยแท้ ทั้งยังผิดศีลข้อ 4 เพราะต้องกล่าวเท็จ หลอกลวง สร้างหลักฐานปลอม หรือซุกซ่อนความจริงเพื่อไม่ให้ผู้อื่นจับได้ อีกทั้งก็ยังละเมิดหลักธรรมด้านสัมมาอาชีวะ คือการประกอบอาชีพโดยชอบธรรม เพราะการเป็นข้าราชการ นักการเมือง หรือผู้ที่มีอำนาจแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบนั้น ล้วนแต่เป็นการทำมาหาเลี้ยงชีพด้วยการเบียดเบียนผู้อื่น ผู้ที่กระทำเช่นนี้ จึงเป็นการสร้างกรรมทับซ้อนกันหลายชั้น ทั้งกรรมที่เกิดจากการโกง การพูดเท็จ การเบียดเบียน และการไม่เคารพในความเป็นมนุษย์ของผู้ที่ถูกโกง ซึ่งย่อมส่งผลกรรมอันหนักในทั้งภพนี้ และภพหน้าอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ผลกรรมของผู้ที่โกงกินบ้านเมืองนั้น แม้จะดูเหมือนว่าขณะที่มีชีวิตอยู่ พวกเขาจะร่ำรวย มีอำนาจ มีบริวาร มีชื่อเสียงในสังคม แต่เบื้องหลังแห่งความหรูหรานั้น คือความทุกข์ที่ซ่อนเร้นที่ไม่มีวันสงบได้จริง เพราะจิตใจย่อมเต็มไปด้วยความระแวง ความกลัวจะถูกเปิดโปง ความวิตกว่าจะมีคนทรยศ ความเหนื่อยล้าจากการต้องเสแสร้งเป็นคนดีต่อหน้าประชาชน และเมื่อความผิดถูกเปิดเผย พวกเขาก็จะต้องเผชิญหน้ากับความอับอาย การสูญเสียชื่อเสียง และบางคนถึงกับต้องตกเป็นผู้ต้องหา ถูกจำคุก ถูกตัดสิทธิ์ในทางการเมือง ถูกสังคมรังเกียจ ไม่ต่างจากผู้ที่ล้มละลาย ทั้งในทางทรัพย์และทางศีลธรรม แต่นั่นก็ยังไม่ใช่จุดจบของผลกรรม เพราะเมื่อถึงคราวที่เสียชีวิตแล้ว จิตวิญญาณที่เต็มไปด้วยบาปจากการโกงกิน ย่อมต้องเผชิญกับผลกรรมอย่างรุนแรงในโลกหลังความตาย ตามหลักกรรมในพุทธศาสนา บุคคลที่ฉ้อราษฎร์บังหลวงย่อมตกนรกอเวจีอันเป็นขุมที่ลึกที่สุดของบาปกรรมดำดิ่งสู่ขุมแห่งการทรมานอันไม่มีวันสิ้นสุด นรกสำหรับผู้ที่โกงกินบ้านเมืองมิใช่เพียงนรกทั่วไป หากแต่เป็นนรกที่เจือด้วยความสำนึกอันแสนสาหัสเพราะจิตของเขาจะยังระลึกได้ทุกสิ่งที่กระทำในโลกมนุษย์ทั้งสีหน้าอันสิ้นหวังของผู้ยากไร้ที่ไม่ได้รับความช่วยเหลือทั้งเสียงร้องไห้ของเด็กที่โรงเรียนไม่มีงบประมาณพอจะซื้ออาหารกลางวันทั้งชีวิตที่ต้องจบลงเพราะโรงพยาบาลขาดแคลนเครื่องมือเนื่องจากงบประมาณถูกเขาโกงไป ความทรงจำเหล่านี้จะปรากฏขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าดังเปลวไฟที่แผดเผาใจให้เร่าร้อนไม่มีสิ้นสุดนี่คือกรรมแห่งความรู้แจ้งภายหลังที่ผู้ตกนรกต้องประสบไม่ใช่เพียงความทรมานทางกายจากเปลวไฟเหล็กลนหรือสัตว์นรกกัดกินหากแต่เป็นความปวดร้าวจากการรู้ว่าตนเองเคยมีโอกาสทำดีแต่กลับเลือกที่จะทำชั่วอย่างเต็มใจ และยิ่งเมื่อรู้ว่าไม่มีโอกาสแก้ตัวอีกต่อไปแล้วความเสียใจจึงกัดกินจิตให้เจ็บยิ่งกว่าความเจ็บทางกายหลายล้านเท่าและนี่คือความยุติธรรมที่แท้จริงตามกฎแห่งกรรมที่ไม่มีใครหนีมันได้พ้น ผู้ที่โกงกินบ้านเมืองบางคนอาจจะคิดว่าหากไม่มีใครรู้ก็ถือว่าไม่ผิดหรือหากคนทั้งประเทศลืมเขาก็จะหลุดพ้นจากความผิดนั้น แต่หลักธรรมในพุทธศาสนาไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าผู้อื่นจะรู้หรือไม่หากแต่ว่าอยู่ที่เจตนาในการกระทำนั้นหรือไม่และผลจากการกระทำนั้นก่อให้เกิดทุกข์แก่ใครบ้าง กรรมจึงไม่ใช่เรื่องของการโดนจับได้หรือไม่แต่เป็นเรื่องของจิตสำนึกและผลกระทบต่อผู้อื่นโดยตรง ผู้ที่โกงกินบ้านเมืองอาจจะไม่เคยลงมือฆ่าใครด้วยมือของตนเองแต่การกระทำของพวกเขาอาจจะทำให้ผู้คนจำนวนมากจะต้องตายทั้งเป็นเพราะถูกทอดทิ้งจากสวัสดิการถูกตัดโอกาสทางการศึกษาหรือแม้แต่ต้องทำงานหนักเพื่อตอบแทนภาษีที่ถูกโกงไป ความตายของประชาชนที่เกิดจากการขาดงบประมาณหรือการไร้ประสิทธิภาพของระบบรัฐนั้นย่อมย้อนกลับไปเป็นกรรมอาญารวมที่ผู้โกงต้องรับผิดชอบเสมอแม้ในภพหน้ากรรมนี้จะติดตามไปเป็นดั่งเงาตามตัวไม่อาจจะหนีได้แม้แต่ในความฝัน เมื่อบุคคลที่มีบาปจากการโกงกินบ้านเมืองละจากโลกไปแล้วหากยังไม่ถึงคราวตกสู่นรกก็อาจจะไปเกิดใหม่ในภพภูมิที่เต็มไปด้วยความลำบากอาจจะต้องเกิดเป็นคนอนาถาไร้ทรัพย์ไร้ที่พึ่งพิการหรือเจ็บป่วยเรื้อรังมาตั้งแต่กำเนิดเพื่อชดใช้กรรมที่เคยทำให้ผู้อื่นต้องทนทุกข์ในลักษณะเดียวกัน หรือหากมีบุญเก่าคอยหนุนส่งให้ได้เกิดมาเป็นมนุษย์อีกครั้งบุญนั้นก็จะค่อยๆถูกเผาผลาญไปอย่างรวดเร็วด้วยแรงแห่งกรรมเก่า ผู้ที่เคยโกงกินบ้านเมืองจะต้องเผชิญกับความทุกข์ในชีวิตหลายประการ เช่น ล้มเหลวในการงาน ถูกหักหลังจากบริวาร ถูกใส่ร้ายโดยคนใกล้ตัว ถูกดูหมิ่นโดยคนทั่วไป หรือแม้แต่ตกอยู่ในสถานการณ์ที่เคยสร้างให้ผู้อื่น เช่น ถูกตัดสิทธิ์ในการเข้าถึงทรัพยากร ถูกระบบอันอยุติธรรมกดขี่ และไม่สามารถขอความช่วยเหลือจากใครได้เลย นี่คือผลของกรรมที่สะท้อนกลับมาอย่างเป็นรูปธรรมที่สุด เป็นกระจกแห่งชีวิตที่ส่องสะท้อนให้ผู้กระทำเห็นว่า สิ่งที่เขาเคยทำไว้นั้น กลับมาตอบสนองเขาในทุกรายละเอียด ในบางกรณี ผู้ที่เคยโกงกินบ้านเมืองในอดีตชาติ อาจได้เกิดใหม่เป็นสัตว์เดรัจฉานที่ถูกจองจำ เช่น วัวควายลากเกวียน หมูที่เลี้ยงเพื่อฆ่า หรือสุนัขที่ถูกขังอยู่ในกรงอย่างไร้อิสรภาพ เพราะในชาติก่อน เขาเคยเบียดเบียนสาธารณะ ทำลายเสรีภาพของประชาชนเพื่อประโยชน์ส่วนตน จึงต้องมาอยู่ในสภาพที่ถูกกักขัง ไม่อาจจะเคลื่อนไหวตามใจตน ต้องอดทนต่อแรงกดดันอย่างต่อเนื่อง บางตนอาจจะเป็นแมลงวัน หรือยุงที่ต้องถูกตบตายอย่างไร้ค่า เป็นผลของกรรมที่ครั้งหนึ่ง เคยดูดทรัพย์สินของบ้านเมืองอย่างไม่ละอายใจ ความเลวร้ายของกรรมประเภทนี้คือ มันไม่ได้ส่งผลทันทีเสมอไป แต่จะสะสมในคลังแห่งจิตใต้สำนึก แล้วรอเวลาที่จะผุดขึ้นมาเมื่อปัจจัยครบถ้วน และเมื่อผลกรรมสุกงอม ไม่มีใครสามารถห้ามหรือหนีจากมันได้ ไม่ว่าจะเป็นพระราชา หรือเศรษฐีผู้มั่งคั่ง เมื่อถึงคราวต้องชดใช้กรรม ก็จะถูกพัดพาไปอย่างหมดหนทาง เหมือนใบไม้ที่ปลิวตามแรงลม โดยไม่อาจจะต้านทานได้เลย ผู้ที่มีอำนาจและเลือกใช้มันเพื่อโกงกินบ้านเมือง ยังถือเป็นผู้ที่ทำลายความศรัทธาของประชาชนอย่างร้ายแรงอีกด้วย เพราะอำนาจนั้นควรใช้เป็นเครื่องมือเพื่อรับใช้คนส่วนใหญ่ แต่กลับถูกบิดเบือนให้เป็นเครื่องมือแห่งความเห็นแก่ตัว ความผิดในทางจิตวิญญาณนี้หนักหนายิ่งนัก เพราะเมื่อประชาชนหมดศรัทธาในผู้นำ ความระส่ำระสายก็จะตามมา ความสามัคคีในหมู่ชนก็จะเสื่อมถอย ระบบคุณธรรมจะถูกบั่นทอน เยาวชนรุ่นใหม่จะเห็นการคดโกงเป็นเรื่องปกติ และบ้านเมืองทั้งประเทศจะเสื่อมถอยไปพร้อมๆกัน กับความเสื่อมในจิตใจของผู้นำ ผลกรรมจากการกระทำเช่นนี้ จึงไม่ใช่เพียงเรื่องส่วนบุคคล แต่คือการจุดชนวนความพินาศทางสังคม ที่อาจจะยืดยาวเป็นหลายชั่วอายุคน ผู้ก่อกรรมเช่นนี้ จะต้องเผชิญกับผลกรรมที่หนักกว่าคนทั่วไป ไม่ใช่เพียงในโลกหน้า แม้แต่ในภพปัจจุบันก็จะมีแต่ความอึดอัดใจ ไม่อาจหลับสนิท ไม่อาจจะไว้ใจใคร และไม่อาจจะปลดเปลื้องบาปในใจตนได้เลย ตราบจนวาระสุดท้ายของชีวิต บุคคลที่มีความโลภเป็นเครื่องนำพาย่อมมองไม่เห็นความพอเพียงไม่เห็นความงามของความซื่อสัตย์และไม่เห็นคุณค่าของการเสียสละเพื่อส่วนรวม ความโลภที่แฝงอยู่ในใจผู้โกงกินบ้านเมืองนั้นมักจะถูกปลอมแปลงด้วยคำพูดสวยหรูเช่นก็ทุกคนทำหรือข้าก็แค่เอาคืนบ้างแต่แท้จริงแล้วคือการใช้เหตุผลเพื่อลบล้างความผิดในใจตนเองเท่านั้นการหลอกลวงเช่นนี้ไม่เพียงทำให้ผู้กระทำหลงผิดมากขึ้นเรื่อยๆแต่ยังสร้างกระแสจิตที่มัวหมองและหนักอึ้งยิ่งกว่าในทุกขณะจิต และเมื่อจิตสิ้นแล้วจากภพนี้กระแสแห่งกรรมอันอัปมงคลนั้นก็จะดึงไปสู่เปรตภูมิหรือสัตว์นรกตามที่กรรมสมควรได้รับ เปรตที่เกิดจากการโกงกินบ้านเมืองจะมีรูปร่างน่าเวทนาเช่นตัวผอมโซ มือเท้าลีบเล็กคอเล็กเท่าเข็ม ทำให้ไม่สามารถกินสิ่งใดได้ทั้งที่ในท้องเต็มไปด้วยเปลวเพลิงแห่งความหิวเพราะในอดีตเคยกอบโกยทรัพย์ไว้เพื่อตนแต่ไม่เคยเผื่อแผ่ให้ผู้อื่นเลยแม้แต่น้อยเปรตประเภทที่เคยโกงกินบ้านเมืองนั้นบางคนต้องยืนอยู่หน้าคลังสมบัติที่เคยโกงมาแต่ไม่สามารถแตะต้องหรือหยิบไปใช้ได้เลยแม้สักนิดเพียงแค่พยายามที่จะเอื้อมมือเข้าไปสมบัติเหล่านั้นก็จะแปลเปลี่ยนเป็นไฟลุกท่วมมือทรมานด้วยความอยากแต่ไม่อาจจะเข้าถึงนี่คือผลแห่งความโลภที่ไร้ขอบเขตเป็นกรรมที่สั่งสมจากการเห็นทรัพย์สินของชาติเป็นของตนแต่ผู้เดียว ยิ่งผู้ใดโกงด้วยความจงใจ มีแผนการมีระบบมีการสร้างเครือข่ายเพื่อร่วมการสูบเลือดของประเทศชาติกรรมของผู้นั้นจะหนักขึ้นอีกหลายเท่าเพราะเป็นการสมคบคิดทำลายประโยชน์ของสาธารณะ ความทุกข์ในเปรตภูมิสำหรับคนประเภทนี้จะไม่ใช่เพียงความหิวโหยแต่เป็นความอับอายและสำนึกผิดที่เผาไหม้ใจตลอดเวลามีดวงจิตอื่นคอยเยาะเย้ยมีเปรตอื่นด่าว่าอยู่รอบข้างมีเสียงกรีดร้องของคนที่เคยถูกเบียดเบียนดังขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในหูของตนเองนี่คือเสียงแห่งความจริงที่หลอกหลอนไม่มีวันเงียบ และเมื่อกรรมยังไม่หมดผู้ที่เคยโกงกินบ้านเมืองอาจจะถูกส่งต่อจากเปรตภูมิลงสู่นรกขุมลึกที่ซึ่งการลงทัณฑ์ไม่ได้เกิดจากเทพเจ้าผู้ใด หากแต่เกิดจากแรงกรรมของตนเองที่ดึงดูดความทรมานมาสู่ตัวเช่นผู้ที่เคยโกงงบประมาณก่อสร้างโรงพยาบาลอาจจะต้องตกนรกที่ร่างกายถูกผ่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าโดยไม่มีการเยียวยาบาดแผลไม่มีวันหายเจ็บปวดตลอดกาลผู้ที่เคยโกงเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยอาจจะต้องเผชิญกับไฟนรกที่โหมกระหน่ำร่างตนเองตลอดเวลาเพราะครั้งหนึ่งเขาเคยปล่อยให้ผู้คนต้องอยู่ท่ามกลางไฟไหม้จริงๆโดยไร้ความช่วยเหลือ นรกนั้นไม่ใช่ที่ใดไกลแต่คือการรับผลของเจตนาที่เคยกระทำต่อผู้อื่นไว้ความเจ็บปวดทวีคูณเมื่อผู้กระทำเริ่มตระหนักว่าทุกวินาทีของความทรมานนั้นเป็นสิ่งที่ตนสมควรได้รับอย่างแท้จริงและไม่มีใครสามารถช่วยเหลือเขาได้ไม่ว่าจะร่ำไห้อย่างไรสวดอ้อนวอนอย่างไรก็ไม่มีสิ่งใดตอบกลับมานอกจากเสียงก้องของคำว่ากรรมที่สะท้อนก้องในความว่างเปล่า ในนรกขุมที่ลึกยิ่งขึ้นผู้ที่โกงกินบ้านเมืองอย่างไร้เมตตาจะถูกลงทัณฑ์ด้วยวิธีสะท้อนเจตนาแห่งกรรมอย่างตรงไปตรงมามีเปลวไฟที่ไม่มีวันดับเผาไหม้ทุกขุมขนของร่างกายมีภูตนรกที่ลากตัวไปฉีกแขนขาทีละท่อนแล้วนำมาต่อใหม่เพื่อทำซ้ำอย่างไม่มีที่สิ้นสุดแผ่นดินที่เหยียบย่ำเต็มไปด้วยของมีคมที่แทงทะลุเท้าทุกย่างก้าวเสียงร้องของเหล่าวิญญาณที่ร่วมชะตากรรมกันก้องไปทั่วบริเวณเป็นเสียงแห่งความทุกข์ที่ไม่มีคำอธิบายได้ ผู้ที่เคยโกงงบอาหารกลางวันของเด็กเคยตัดโอกาสทางการศึกษาของเยาวชนจะถูกทำให้เกิดความกระหายและหิวโหยจนตายซ้ำแล้วซ้ำเล่าโดยมีอาหารวางอยู่ตรงหน้าแต่ก็ไม่อาจจะแตะต้องได้ ความเจ็บปวดเหล่านี้ไม่ใช่เพียงการลงโทษทางร่างกายหากแต่คือการผลักให้จิตตระหนักถึงสิ่งที่ตนเคยกระทำและรู้ว่าการที่ผู้บริสุทธิ์เคยทุกข์เพราะความโลภของตนนั้นมันหนักหนาขนาดไหน บางดวงจิตอาจจะอยู่ในนรกเช่นนี้มานานนับพันปีก่อนจะมีโอกาสกลับมาเกิดใหม่เพื่อชดใช้ในรูปแบบใหม่อีกครั้ง แม้บางคนอาจจะแย้งว่าข้าทำไปเพื่อครอบครัวหรือข้าก็แค่เอาส่วนที่พึงได้แต่คำกล่าวอ้างเช่นนี้ไม่อาจจะลบล้างความจริงที่ว่าทรัพย์เหล่านั้นไม่ใช่ของตนเป็นของแผ่นดินเป็นของทุกผู้ทุกคนที่เสียภาษีเพื่อแลกกับสาธารณูปโภคและความมั่นคงในชีวิต ความจริงก็คือการอ้างความรักต่อครอบครัวหรือความจำเป็นส่วนตัวเพื่อหาข้ออ้างในการคดโกงเป็นเพียงภาพลวงตาที่ปิดบังความเห็นแก่ตัวของตนเองผู้ที่เคยกล่าวคำดังกล่าวในอดีตชาติเมื่อเกิดใหม่อาจจะต้องพบว่าตนเองอยู่ในครอบครัวที่แร้นแค้นถูกทอดทิ้งหรือเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่ไม่มีใครช่วยเหลือเหมือนกับที่เขาเคยปล่อยให้เด็กคนอื่นๆเติบโตมาในความลำบากเพราะความที่เขาเคยแย่งสิ่งที่ควรจะเป็นของพวกเขาไป ความยุติธรรมของกรรมจึงไม่ใช่เรื่องของการตอบโต้แต่คือการให้เราได้รู้ด้วยตนเองว่าความทุกข์ของผู้อื่นที่เราสร้างไว้นั้นเป็นเช่นไรและต้องอยู่กับมันจนกว่าจะชดใช้ครบตามส่วน เมื่อบุคคลที่มีกรรมจากการโกงกินบ้านเมืองถูกส่งกลับมาเกิดใหม่อีกครั้งหนทางชีวิตย่อมเต็มไปด้วยอุปสรรคอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้พวกเขาอาจจะเกิดมาในฐานะคนใช้แรงงานที่ไม่มีโอกาสได้ศึกษาสูงต้องทนทุกข์ทำงานหนักแต่รายได้ต่ำต้องตกเป็นเหยื่อของระบบที่เขาเคยมีส่วนสร้างอาจจะถูกเอารัดเอาเปรียบซ้ำแล้วซ้ำเล่าถูกโกงค่าแรงถูกลอยแพหรือแม้แต่ถูกหลอกลวงให้ทำงานโดยไร้ค่าตอบแทน ในทุกขณะจิตเขาจะรู้สึกว่าชีวิตของตนไม่เป็นธรรมแต่ไม่อาจจะหาคำตอบได้ว่าทำไมและนั่นคือผลของกรรมที่สั่งสมมา เมื่อใดที่จิตสำนึกเริ่มตื่นรู้ถึงความไม่ยุติธรรมนี้ด้วยปัญญาแท้เมื่อนั้นแสงแห่งการกลับใจจึงจะเริ่มส่องมาได้แม้ต้องเกิดอีกหลายภพหลายชาติแต่หากพวกเขาตั้งมั่นว่าจะไม่เบียดเบียนผู้อื่นอีกไม่ว่าชาตินี้จะลำบากเพียงใดก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นของการชดใช้ที่แท้จริงเป็นหนทางเดียวที่จะนำพาออกจากห่วงกรรมได้ในที่สุด การกลับใจของผู้ที่เคยทำบาปแม้จะสายไปในทางโลกแต่ในทางธรรมก็ยังสามารถเป็นประตูแห่งความรอดได้เสมอหากเขามีสติพิจารณาเห็นโทษของการกระทำของตนด้วยใจจริงยอมรับว่าเคยโกงเคยเบียดเบียนเคยทำลายความไว้ใจของประชาชนและตั้งปณิธานแน่วแน่ว่าจะไม่หวนคืนสู่วิถีเช่นนั้นอีกย่อมเป็นการเริ่มต้นใหม่ของจิตที่เปลี่ยนแปลงความสำนึกผิดเช่นนี้ไม่ใช่แค่การพูดขอโทษหากแต่ต้องมาพร้อมกับการแก้ไข คือการคืนสิ่งที่เคยเอาไป หากคืนไม่ได้ต้องใช้ชีวิตที่เหลืออุทิศเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นแทนที่จะเบียดเบียนก็เลือกเป็นผู้เยียวยาแทนที่จะหลอกลวงก็เลือกพูดความจริงแทนที่จะปิดบังก็เลือกเปิดเผย ความดีเหล่านี้แม้เพียงน้อยก็สามารถสะสมเป็นบุญให้จิตค่อยๆพ้นจากบ่วงกรรมได้เช่นกัน โลกนี้ยังเต็มไปด้วยความมืดมนแต่แสงสว่างเริ่มได้ที่ใจของแต่ละคน หากมีคนเลวกลับใจหนึ่งคนก็อาจจะช่วยชี้ทางให้กับคนอื่นๆอีกนับร้อยได้เช่นกัน ในทางพระพุทธศาสนาแม้แต่พระเทวทัตที่เคยคิดปลงพระชนม์พระพุทธเจ้าก็ยังสามารถมีโอกาสได้บรรลุธรรมในอนาคตฉันใด ผู้ที่เคยโกงกินบ้านเมืองก็ย่อมสามารถกลับใจได้เช่นกันหากจิตยอมรับกรรมและแสวงหาเส้นทางสู่ความบริสุทธิ์อย่างจริงจังเพียงแต่เส้นทางนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายมันเต็มไปด้วยการสำนึกบาปอย่างลึกซึ้ง การยอมรับความเจ็บปวดอย่างเต็มใจและการใช้ชีวิตอย่างไม่เห็นแก่ตัวอีกต่อไป ผู้ที่เริ่มต้นชดใช้กรรมต้องรู้จักเสียสละไม่หลีกเลี่ยงความลำบากไม่โทษโชคชะตาไม่หาคำแก้ตัวหากแต่มันตั้งใจทำความดีทุกวันอย่างมั่นคงไม่หวังผลตอบแทนไม่ต้องการชื่อเสียงหรือคำยกยอเพราะนี่คือการชำระจิตของตนให้สะอาดไม่ต่างจากการกวาดลานวัดที่สกปรกด้วยมือเปล่าแม้เหน็ดเหนื่อยและไม่มีใครเห็นแต่ก็จะทำต่อไปจนกว่าแผ่นดินจะสะอาดและจิตจะสงบได้อีกครั้งด้วยตนเอง จึงขอฝากไว้สำหรับผู้ที่ยังหลงวนอยู่ในอำนาจและความมั่นคงที่ได้มาด้วยการโกงกินบ้านเมืองว่าจงอย่าคิดว่ากรรมจะมองไม่เห็นจงอย่าหลงคิดว่าตนฉลาดพอที่จะหนีผลกรรมได้เพราะแท้จริงแล้วไม่มีใครหนีกรรมได้แม้แต่ก้าวเดียว หากวันนี้ยังมีลมหายใจยังสามารถหันหลังกลับมาสู่ทางธรรมยังมีโอกาสที่จะเปลี่ยนจากผู้ที่เบียดเบียนเป็นผู้ที่สร้างประโยชน์เปลี่ยนจากผู้ที่หลอกลวงเป็นผู้ที่พูดความจริงจงรีบทำเสียก่อนที่จะสายเกินไป เพราะเมื่อวาระสุดท้ายมาถึง แม้จะร่ำรวยเพียงใด มีบริวารมากเพียงใด ก็ไม่มีใครสามารถช่วยเราได้เลย นอกจากกรรมดีที่เราสร้างไว้ด้วยตนเองเท่านั้น ชีวิตนี้สั้นนัก แต่กรรมยาวนานนัก หากไม่อยากทุกข์ทรมานในอบายภูมิ ไม่อยากตกนรกขุมลึก ไม่อยากจะต้องร้องไห้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าในความว่างเปล่า ก็จงหยุดการโกงกินเสียแต่วันนี้ และเริ่มต้นใช้ชีวิตที่เหลือเพื่อชดใช้แทนเถิด แล้วเมื่อวันสุดท้ายมาถึง ท่านจะจากไปพร้อมใจที่เบาสบาย ไม่ใช่จิตที่หนักด้วยบาป ท้ายที่สุดแล้ว การโกงกินบ้านเมือง ไม่ใช่เพียงบาปทางโลกที่ถูกลงโทษด้วยกฎหมาย แต่คือบาปทางธรรมที่ลงโทษด้วยความจริงของธรรมชาติ ไม่มีศาลใดที่ยุติธรรมไปกว่าศาลแห่งกรรม ไม่มีคำพิพากษาใด แน่นอนเท่าผลแห่งเจตนาของตนเอง คนที่โกงกินบ้านเมืองอาจจะได้ทุกอย่างในชาตินี้ ยกเว้นอย่างเดียวก็คือ ความสงบแห่งใจ และหากไม่หยุดยังอาจจะต้องเสียแม้แต่โอกาสในการมีภพหน้าอันดี ด้วยเหตุนี้ขอให้ทุกคนตั้งใจพิจารณากรรมข้อนี้ด้วยใจอันนิ่งสงบ พิจารณาว่าความดีนั้นแม้ทำยาก แต่เมื่อทำแล้วจะไม่ต้องหลบซ่อน ไม่ต้องหนี ไม่ต้องหวาดกลัวใดๆทั้งสิ้น ขณะที่ความชั่วแม้ได้สิ่งล่อใจทันที แต่ต้องใช้เวลาชดใช้อย่างแสนสาหัสหลายภพชาติ จงเลือกทางที่แม้จะยากในตอนแรก แต่จะนำไปสู่ความพ้นทุกข์อย่างยั่งยืน แล้วเราทุกคนจะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างบ้านเมืองที่สะอาด ทั้งภายนอกและภายใน มีธรรมะเป็นฐาน และมีความเมตตาเป็นเสาเอก ให้เจริญมั่นคงต่อไป